สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่กิ๊ฟในช่อง Hugbanna Channel กั๋นแหมแล้วนะเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็มาพากิ๋นน้ำเงี้ยวหมูตีนไก่นะเจ้า มาเจ้า มากิ๋นข้าวกั๋นเลยเจ้า น้ำเงี้ยวของเมืองเหนือนะเจ้า น้ำเงี้ยวพะเยา <laughs> มาเจ้า นี่เจ้าก็จะมีบะนาวเนาะ บะนาวแม่กิ๊ฟก็จะบีบลงไปเจ้า บ่ฮู้จะกนอย่างใดเจ้า เต็มถ้วยจะมะ มากิ๋นอันตี้อยู่หน้าเฮาก่อน นี่เจ้า ดอกงิ้วนะเจ้า ดอกงิ้ว น้ำเงี้ยวนี่จะขาดดอกงิ้วบ่ได้เจ้า จะคนจะใดหา <laughs> ใส่ไปใส่บอดนะเจ้า ใส่จ๋นปอกนบ่ได้นะเจ้า เมินไหนกิ๋นเตื้อก็เอาเหียน้อยนะเจ้า เอาละ เต็มแต๊เต็มว่า บ่ฮู้จะกนจะใดละเจ้า อี้ก็ได้ละเนาะ มา ใส่ถั่วงอก ผักจี แล้วก็อันหอมแดง หอมขาวเจียวนะเจ้า เอาใส่ก้อนเลือดตวย กิ๋นกับข้าวต้มเส้นอะ หรือว่าเส้นใหญ่เนาะ เหมาะขนาดนะเจ้า อันนี้ก็ตี๋นไก่ ขออนุญาตใจ๊มือนะเจ้า นี่ ตี๋นไก่เปื่อยมาก เหมาะๆ เจ้า ตี๋นไก่ อันนี้ตี๋นไก่มาแบบยาวๆ เลยเจ้า นี่ เอาหื้อหมด ตี๋นไก่เปื่อยมาก เปื่อยๆ นุ่มๆ มีหมู หมูสับ ใส่ตึงไก่ตึงหมู น้ำจะข้นดีนะเจ้า ขาดผักดองเจ้า ขาดผักกาดดอง ตี๋นไก่ เมินได้กิ๋นเตื้อก็เหมาะนะเจ้า หมู ตี๋นไก่แหมละเจ้า อันนี้แม่เฒ่าเปิ้นโวะกึ่ง ผ่ากึ่งเนาะ มาเจ้า พักยกกิ๋นน้ำ แม่กิ๊ฟจะติดกิ๋นน้ำตวย กิ๋นข้าวตวยนะเจ้า <laughs> มันจะคล่องคอดี ก็กิ๋นแล้วเรียบร้อยนะเจ้า น้ำเงี้ยวหมูตี๋นไก่นะเจ้า ก็อันลำขนาดนะเจ้า กัดต๊องหมดนะเจ้า วันนี้นะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะขอตั๋วลาไปก่อนนะเจ้า ฝากเปื้อนๆนะเจ้า กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะเจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่กิ๊ฟนะเจ้า กิ๋นบ่สุภาพอย่างใดก็ขอสุมาอภัยตวยนะเจ้า อันวันนี้แม่กิ๊ฟก็จะขอตั๋วลาไปก่อนนะเจ้า ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ดูแลสุขภาพตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย